เนี่ยจริงๆแล้วอ่ะเราจะควรให้หมอปลามาล่าล่าผึ้งที่นี่ ตอนนี้นะคะอยู่ที่ อำเภอเชียงคานจังหวัดเลยนะคะ ตอนนี้มิ้นพามาไหว้พระนะคะ แล้วต่อไปนะคะ เราจะไปวัดมหาธาตุกัน แต่ตอนนี้เราอยู่ที่วัดท่าคก ใช่ค่ะ อยู่ที่วัดท่าคกนะคะ ต่อไปเราจะไปอีกวัดหนึ่งนะคะ เดี๋ยวมิ้นมารีวิวให้ดูนะคะ ตอนนี้นะคะ อยู่ที่วัดมหาธาตุแล้ว นี่นะคะ หน้าวัดก็จะมีพญานาคอยู่ เราจะมาไหว้พระกันที่นี่นะคะ นี่นะคะ ภายในวัดนะคะ ตอนนี้เราก็ทำบุญเสร็จแล้วนะคะ เรากำลังจะไปอีกวัดหนึ่งนะคะ เราไปเจอกันวัดหน้าเลย นี่นะคะ เรามาถึงวัดศรีคุณ
ก็ทีบอกคุณ
วัดศรีคุณเมืองแล้วนะคะ เราจะมาดูข้างในนะคะ ว่าเป็นยังไงบ้าง นี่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 นะคะ คือบรรยากาศภายในวัด บรรยากาศภายในวัด เดี๋ยวเราจะเข้าไปดูข้างในนี้กันนะคะ ตอนนี้นะคะ เราขึ้นมาบนเขานะคะ มาวัดภูเขาน้อยกัน เรามาดูรอบข้างไปนะคะ
ภูช้างน้อยไม่ใช่ภูเขาน้อย
ภู <laughs> ผิดอีกแล้ว วัดภูช้างน้อยนะคะ นี่นะคะ เรามาดูรอบๆกันก่อน แล้วเขาจะขึ้นไปไหว้พระแล้ว นี่นะคะ นี่ เดี๋ยวเราจะขึ้นไปไหว้พระก่อน เดี๋ยวเดินดูรอบๆนะ อันนี้ก็จะเป็นภายในวัดนะคะ นี่ เราออกมาดูข้างนอกกันนะคะ นี่ต้องใส่รองเท้าก่อน แป๊บนึงช้างน้อย วัดภูช้าง <laughs> วัดเขาช้างน้อย วัดเขา วัดภูช้างน้อยอีกแล้ว มาถึงวัดศรีพนมนะคะ ตอนนี้กำลังจะเดินเข้าไปไหว้พระกัน นี่นะคะ เจดีย์ศรีพนมมาศนะคะ เรามาดูกันข้างในกัน นี่เราจะเดินขึ้นไปดูชั้นสามของเจดีย์กันนะคะแอบเห็น
เปิดเบาๆเอง
มันมันดูดขึ้นไป สวยมากค่ะ ข้างบนสวยมากๆจริง เนี่ยจริงๆแล้วอ่ะ เราจะควรให้หมอปลามาล่าล่าผึ้งที่นี่นะ
แต่พึ่งมันล้างแล้ว
เนอะ
ปวดขี้ตอนนี้
หมอปลาเขาชอบไปล่าผึ้ง ไหนตรงนี้มันใกล้ๆกับไม่ใช่เหรอพี่ ตอนนี้นะคะ เราก็กำลังจะไปล่องเรือกันนะคะ
วันดีคืนดีเธอหายลับไปจากดวงตาฉัน
ตอนนี้เรากำลังจะออกกันแล้วนะคะ เลยนะคะเนี่ย แต่มิ้นจะบอกว่าบรรยากาศดีมากค่ะ ก็จะมีคนทำสวนนะคะ ทุกคนตอนนี้ก็สี่โมงสี่สิบแล้วนะคะ มิ้นพามา เดินถนนคนเดินนะคะ
ปิดไม่
ไป
เห็นหน้าพี่เอาใหม่
นี่นะคะ โอ้โหอันนี้ก็เป็น Minr Skey อันนี้เหมือนแบบขอโทษนะคะ ตอนนี้นะคะ เราพามากินร้านอาหาร ติดกับริมแม่น้ำโขงนั่นเอง มาดูกันว่าเดี๋ยวกับข้าวมาก่อนนะคะเดี๋ยวจะถ่ายให้ดูใหม่ นี่นะคะ คนคนมาคนมาตั้งกลางวันปะ ตอนนี้มิ้นจะกลับไปที่พักแล้วนะคะ วันนี้ก็อิ่มมากๆเลย ของกินก็ถูกด้วยนะคะ เอาไว้ถึงที่พักมิ้นจะมา ถ่ายให้ดูอีกนะคะ ไปก่อนนะ คืนนี้นะคะ เป็นคืนสุดท้ายที่เราอยู่ที่เชียงคานกันแล้วนะคะ ถ้าชอบคลิปนี้นะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ให้ช่องพวกเราด้วยนะคะ คลิป <laughs> คลิปหน้านะคะ เราจะพาไปที่ไหนไปกินอะไรนะคะ ฝากติดตามกันด้วยนะคะ เจอกันนะคะ บ๊ายบาย
เอา
วันนี้นะคะเป็นวันสุดท้ายที่เราที่เชียงคาน เอาใหม่
Action
วันนี้นะคะเป็นคืนสุดท้ายที่เราอยู่ที่เชียงคานกันแล้วนะคะ ถ้าชอบคลิปนี้นะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้ช่องพวกเราด้วยนะคะ คลิปหน้านะคะพวกเราจะพาไปเที่ยวที่ไหนไปกินที่ไหนนะคะ ฝากกดติดตามกดไลค์กด subscribe เอออะไรของกู
Action
คืนนี้นะคะเป็นคืนสุดท้ายที่เราอยู่ที่เชียงคานกันแล้วนะคะ ถ้าชอบคลิปนี้นะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ช่องพวกเราด้วยนะคะ คลิปหน้านะคะพวกเราจะพาไปเที่ยวที่ไหนไปกินที่ไหนนะคะ ฝากกดติดตามด้วยนะคะ ขอบคุณนะคะ เจอกันค่ะ
ฝากกดติดตามด้วย
โอ้ย
ไม่
โอ๊ย
ลาโคตรดีอ่ะ
แล้วทำไงอ่ะ
ฝากติดตามกันด้วยนะคะไม่ใช่ฝากกดติดตาม
ทุกคนคะ อ่ะ นี่ผ่าน